สวัสดีครับผมวันนี้ผม Saiber และเกม Pokemon Lime and Peach นะครับผมโอเคไปลุยกันเลยครับผมภาคนี้นี่ต้องบอกว่ายกเครื่องใหม่ทั้งหมดเลยของเกมนะฮะเห็นว่า UI ทุกอย่างเปลี่ยนใหม่หมดนะครับผม เอาโอเคนะครับผม ยินดีต้อนรับสู่โลกของโปเกมอนฉันมีชื่อว่าไลเดนนะเรียกฉันว่า Professor ก็ได้สิ่งนี้เนี่ยเรียกว่าโปเกมอนยังไงล่ะ เดี๋ยวเอาโปรแกรมอัดนะฮะหลบก่อนนะ <laughs> มันชอบไปบังตัวหนังสือทำให้เราอ่านไม่ออกนะ โอเคมันเป็นสิ่งที่มีชีวิตลึกลับนะพวกเรามนุษย์แล้วก็โปเกมอนได้อยู่ร่วมกันเราใช้ในการ battle แล้วก็ต่อสู้กัน เอาละแต่ว่าความลึกลับนั้นยังมีอีกมากมายโขเลยทีเดียว <coughs> ฉันในฐานะศาสตราจารย์พยายามแก้ไข ความลึกลับนั้นได้สักวันหนึ่งแต่ก่อนนะเล่าเรื่องให้ตัวของนายฟังหน่อยสิ เอาละครับผมดูครับนี่คือตัวละคร ผู้ชายนะครับผม ตัวละครผู้หญิงนะฮะอ๋อประมาณนี้ <coughs> เอาละครับผม Saiber R ไปนะทุกคน <coughs> Saiber อย่างนั้นเหรอการเดินทางและการผจญภัย นะฮะในโลกของโปเกมอนได้เริ่มต้นขึ้นแล้วและเจอกัน <coughs> เจ็บคอจังเลย นี่เพลงอยู่ว่า แม่อ๋อ ชื่อ PC อยู่นี่นะครับผมมี potion ขวดหนึ่งครับ เขาบอกว่าอะไรนะอะไรแม่นะ Mom may like this episode แม่อาจจะชอบตอนนี้ ต้องรีบไปแล้ว <laughs> อ๋อนะ ดูที่ไม่รู้เหมือนกันตอนเนี้ยนะ หนังอะไรสักอย่างหนึ่งของแม่ฉายอยู่ นะ <coughs> มอลลี่ดูเหมือนว่ายังหลับอยู่อ๋อ มอลลี่อาจจะเป็นแบบพี่น้องกัน ท่านแม่ครับผม <coughs> Good afternoon Saiber มอลลี่ยังนอนอยู่บนเตียงใช่ไหมล่ะในวันแบบนี้เนี่ยนะ ต้องปลุกเธอให้ตื่นขึ้นและไปหาศาสตราจารย์กำลังรออยู่ ม <laughs> อลลี่ ลำบากอีกโอ้ มอลลี่มาเร็ว แม่ Saiber เหรอประหลาดจริงเนี่ย ดูมันจะลืมเรื่องวันนี้ไปแล้วฉันจะเริ่มเตรียมตัว โอเค ตุ๊กตาตุน แม่ผมเรียกมาแล้วนะ <coughs> มอลลี่ยังไม่ตื่นอีกเหรอ แน่ใจว่าคุยกันสักหน่อยนะเธอคงจะลุกขึ้นมา เอ้า <coughs> โอเคนะ ไปนะ คอสฟิลทาว ด็อกด็อกด็อก จึ๊บ โอเค ทุกอย่างพร้อมแล้ว <coughs> แต่คนเล่นไออยู่นะ แล้วน้องสาวอยู่ที่ไหนล่ะอ๋อ นี่กำลังมาครับกำลังมา <coughs> ขอตัวไปไอแป๊บหนึ่งเดี๋ยวครับก่อน โอเคต้องอมยาอมแล้วทุกคน <laughs> โอเคซื้อยาอมมานะ <laughs> แล้วก็น้ำมันรถหมดเลยก็เลยต้องถ่ายรถมาประมาณ4 กิโลนะผมเหงื่อแตกเลย <laughs> เพื่อยาอมอันเดียว โอเค การศึกษาธรรมชาติของโปเกมอนและผลกระทบที่มีต่อพวกมันนะ ตอนนี้ทุกคนสงสัยกันว่าหมอรีบว่าเย่เรารู้แล้วว่าคุณเป็นใคร รีบส่งโปเกมอนให้ฉันนะ เออใช่แล้วกำลังจะพูดเรื่องนั้นอยู่แล้วไม่ต้องพูดมากส่งโปเกมอนมา เออดีดีดี เอาละตอนนี้เรามีโปเกมอน3ตัวที่จะเสนอให้ ทั้งสองรับไปคนละ1ชิ้นพวกนี้มันหายากมากเลยนะ ถึงเวลาแล้วที่ฉันจะ ไม่อย่าเพิ่งรีบร้อนไปสิ Saiber นะเขามาก่อนเขาต้องเลือกก่อนอะไรนะ ใช่แล้วฉันมาก่อนนะ ไอ้น้องไก่ ไอ้น้องอะไรวะเนี่ย ตัวที่อยู่ตรงกลางคือตัวที่ดีที่สุด เชื่อผม ผมเล่นมาหลายภาคแล้วตัวที่อยู่ตรงกลางดีที่สุด ถึงฉันเลือก เอาล่ะ รับโปเกเด็กไป <coughs> โอเค10โปเกบอลฮะ EP Care เอาละไปที่เมืองเรบุตนะครับผม โอ้โห นี่คือหน้าต่างเมนูนะครับผม เฮ้ย นี่มันไม่ใช่ RPG Maker นะทุกคน มันคือ GBA นะฮะ Turn off Turn on ไปนะด็อกเตอร์ ไปครับ ถนนหมายเลข1ครับผม สวัสดีครับ ไม่มีใครท้าสู้เราเนาะ คนนี้ทำอะไรตรงนี้ครับ โปเกบอลครับ โพชั่นว่ะ ไม่เห็นมีโปเกมอนป่าเลย โรดวูดทาว ขอฮิวก่อนครับ รถวูดทาว เฮ้ย shop <coughs> ยินดีต้อนรับ โอ้โห ขอซื้อบอลหน่อยครับ 10 แถม 1 ครับ โอเค ยาแก้พิษนะฮะ สัก2อัน ยาแก้ชาอันหนึ่ง ทำไมมันแพงยังวะ ออก potion นะ เหลือ101ซื้อเวกนิ่งแล้วกัน หมดนะฮะ <laughs> เน้นซื้อให้หมด ไปแล้ว อะไรฮะ เดี๋ยวก่อนนะ I drop my card around here ฉันทำแว่นตาตกแถวๆนี้ มันไม่เกี่ยวกับฉันนี่ คุณช่วยเวลาหามันสักหน่อยได้ไหม แว่นตา สวัสดีครับ ได้เอาโรสมา ของดีเลยนี่ว่า ซื้อเหล็ก ตกเลย ไอ้เจ้าวะ Let's battle โอ้ปะฮะ นีโม่ นีโม่ save ก่อน ไทเกิล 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 โปเกมอน ได้ปลานีโม่มานะครับผม เขาเขียนไว้ว่า ปลาว่ายน้ำอย่างทะเลในทะเลสาบตื้นๆ เกล็ดของมันสีทองระยับระยับในตาแสงแดดไม่ให้ผู้คนได้หลงไหล ไปแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะ ไม่มีอะไรเนาะ ถนนหมายเลข15นะครับผม โปเกมอนตัวที่2ที่เราเจอ <coughs> มาตามคุณนะเชลลอตนะฮะ ไทเกิลอุ้ยติดพิษ ไทเกิล ไทเกิล โปเกมอน โอเค เรียนท่าเอมเบอร์ครับผม โปเกมอนครับ เอมเบอร์เอาขึ้นเลยนะ สวัสดีครับ ไม่มีแนวทางตันนะทุกคน เอมเบอร์ โปเกมอน โปเกมอน โอเค เรียบร้อยครับ ไปต่อฮะ เชลลอต ซันเซ็ต ซูรุมิ โอเค โปเกมอนครับ ไม่รู้แหละ จับหมดตอนเนี้ย เวล7ครับผม นก ล่วงครับผม Tackle ฮะ Tackle ครับ โอ้มีมอนครบ6ตัวเนี่ย โอเค ขอฮิวก่อนเนาะ ฮิว สวัสดีครับ Relearn Move เรียนท่าเก่าที่เราลบไปได้แล้วด้วย คงไฟฝันน้องๆเลยนี่ว่า คนนี้เขาบอกว่า เฮ้ ไรเดนโทรบอกว่าคุณจะมา ฉันชื่อบัตร ยินดีที่ได้รู้จักนะ Saiber ได้รับบัตรพาเซลนะฮะ ของเขาขอบคุณนะสำหรับโปเกมอนนะซาบซึ้งมากเลย ด็อกเตอร์พูดถูกแล้วฉันคงมีแรงบันดาลใจที่จะพบปะกับใครสักคน นะกับคนใหม่ที่เป็นครั้งแรก <coughs> ฉันมีไอเดียเจ๋งๆฉันจะติดต่อไอเดนให้ มาหาฉันที่ห้องแลบนะ ต้องกลับไปห้องแลบ ผมเห็นไอเทมว่ะ น้ำผึ้งครับ คุณรู้ไหมว่าน้ำผึ้งมันมีไว้ทำอะไร ไม่เจอม่อนจริงแถวเนี้ย น้ำผึ้งมีไว้ทำอย่างนี้ ฮันนี่ ที่นี่ใช้ไม่ได้เพราะว่าไม่มีโปเกมอน ใช้ในจุดที่มีโปเกมอนเท่านั้นนะ โอเคนะครับ ทีนี้เองเหรอ Saiber แปลกใจนะที่พวกเรารออยู่เลย หมอรี่บอกว่าขอโทษด้วยนะด็อกเตอร์ฉันลืมบางอย่างอ่ะ ฉันเกือบลืมไปเลย Saiber น้องสาว มีน้องสาวนะฮะชื่อบัตรนะฮะแล้วก็มอ อันนี้คือมอลี่ สวัสดียินดีที่ได้รู้จักนะ มอลี่บอกว่าโอ้ยินดีที่ได้รับ นะฮะ ยินดีรับคนฉันต้องรีบแล้วไม่งั้นฉันจะเข้าโปเกมอนลีกไม่ทัน ขนาดนั้นเลยเหรอขอให้โชคดีนะ โอเคบังเอิญว่าผมเป็นประธานของสมาคมโปเกมอนพอดีเอาลุงบัตรนี่เหรอ จริงเหรอ งั้นก็หมายความว่า ใช่แล้วถูกต้องแล้ว สามารถเรียนลงทะเบียนให้กับทั้งสองคนเข้าร่วมได้เลย แน่นอนว่าฉันจะไม่ทำไปโดยไม่มีเหตุผลนะฉันอยากรู้ว่าทั้งสองคนพร้อมหรือเปล่า โอ้ยอย่างนั้นเหรอให้ทำอะไรอ่ะ ก็แค่แบบค่อนข้างง่ายนะ คือให้ทั้งสองคนต่อสู้อ่ะ ง่ายๆเลยออกไปข้างนอกเถอะ เอาละ อ้าวทุกคนพร้อมนะ มอลลี่บอกว่า โอ้พร้อมมากมากกว่าไม่เคยไปเลยงั้นเรามาเริ่มกันเลย เอาไล่ beginning let's battle versus นะโปเกมอนเทรนเนอร์น้องสาวเราเองมอลลี่ ส่งสปูตเตอร์มาครับผม ออกมาปั๊บปั๊บเปอร์ ใช้ไปเลยถ้า Ember Not Worry Effect ครับผม Tail Whip ครับ Tackle ควรครับผม Tackle ควรครับ Tackle <coughs> เรียบร้อยเวลเราเยอะกว่านะ เป็นการต่อสู้ที่เยี่ยมยอดมากไปเลย เป็นไงล่างมากบัตร อ๋อเทรนเนอร์รุ่นใหม่ไฟใหม่นี่รุ่นไฟแรงจริงๆ เห็นด้วยเขาเหมาะสมสำหรับการทำยิม challenge จริงๆ นะต้องมีทัพใหม่มาเสริมนะฮะสำหรับเด็กรุ่นใหม่ Saiber บอลลี่ถึงเวลาเป็นประกาศอย่างเป็นทางการแล้วทั้งสองคนจะได้เป็นเทรนเนอร์ ได้รับ trainer card นะครับผม เอาละสิ่งนี้เนี่ยจะทำประทับตาเป็นอย่างทางการเข้าร่วมโปเกมอนลีก <coughs> แน่ใจว่าทั้งสองคนรู้เรื่องนี้แล้วแต่ว่าเซลโตมียิมทั้งหมด8แห่งกระจายอยู่ทั่วเกาะ เคลียร์มันทั้งหมดแล้วคุณก็สามารถเข้าร่วมโปเกมอนลีกได้ โอ้เยี่ยมไปเลย ขอบคุณนะ เอาละ เธอช่างกระตือรือร้นจริงๆแต่ ไม่ว่าเธอจะร้อนแรงแค่ไหนแต่การแข่งขันยิมครั้งนี้จะต้องสนุกอย่างแน่นอน โอเคนะครับผมเอาละ ไปกันเถอะทุกคน เราไปดูที่ trainer card มีตังอยู่300โปเกเด็ก6ตัวเวลาทั้งหมด1ชั่วโมง50นาทีรวมเวลาไปซื้อ <laughs> ไปซื้อยาแก้ไอแล้วก็เข็นรถกลับบ้าน <laughs> เจอโปเกมอนแล้วเอมเบอร์ครับ เอมเบอร์นะฮะผม เรา save ไว้ก่อนแล้วก็ใช้น้ำผึ้งได้นะ ถ้าเจอตัวที่หาง่ายๆก็ไม่เป็นไรไม่ต้องเอาใช้ไม่ได้ ต้องพุ่มไม้อื่นแล้วล่ะ เอมเบอร์ เอมเบอร์ ขอฮิวก่อน โอเค โรดวูดทาว ถนนหมายเลข2เอมเบอร์ครับผม เอมเบอร์ครับ เอ๊รู้สึกว่าจะเหมือนโปเกมอนภาค Splendid and Club ใช่ไหมกราฟิกอะ ภาคนั้นก็ดีเหมือนกันนะ เจ้าของคนเดียวกันปะเนี่ย โปเกมอนพืชเหรอ แฮกเกิลครับ โปเกมอน ผมว่าเราจะได้โปเกมอนธาตุเริ่มต้นครบแล้วนะฮะ โชคดีที่เราเลือกโปเกมอนไฟมาครับผม เอ้า PC อยู่ไหนอะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนนะไอ้หนูนี่มันมี pick up เหรอ Escape Rope เฮ้ยมี pick up จริงๆด้วยหนูเนี่ย เอ๊ะ PC อยู่ไหนวะอ๋ออยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เจอละ นี่ความสามารถอะไรอะ Run away เก็บเลยไอ้นกนี่ล่ะ Big Pig เอาหนูด้วยว่ะ แล้วก็นี่ครบละ ผมก็เริ่มต้นเรามีครบละ3ธาตุนะ อีก2ช่องใส่อะไรเดีย เอาหนูใส่เพิ่ม เอาหนู pick up ใส่เพิ่มดีกว่า นี่ไงเจอละ ซูเรมี่ มันล่วงว่ะ ไหน pick up ปะ กัตโทนี่นะครับผม เราโหลด save ใหม่เลย ถ้าเราโหลด save ใหม่เราได้ตัวเดิมเนี่ยมันจะ pick up เปล่าวะ นะ ยังคงเป็นกัตโทนี่นะผมก็คือต้องเปลี่ยนตัวเลยนะ <laughs> คือแต่ละต้องเปลี่ยนตัวใหม่เลยนะฮะ มันน่าจะล็อกเอาไว้แล้วนะครับผม ตั้งแต่เราเจอมัน ติดพิษครับ เฮ้ยริโอรุอ่ะ โปเกมอน โปเกมอน อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง เชอร์ลอต เอมเบอร์ครับ เอมเบอร์ครับ เจอละเจอละ โปเกมอน เช็คก่อนเช็คก่อน โอเค pick up นะครับผม ไปฮิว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  ชืบ เอาตัวไม่มีประโยชน์ ที่มีประโยชน์นะเอาไว้ข้างล่างนะครับ <laughs> เอาไว้ pick up item <laughs> Repel ชืบ Ember ครับ ริโอรุเลเวล5ชืบ Ember ครับ Ember ครับ Potion ครับ บอกแล้วว่าก้อนหินมันต้องมีอะไรแปลกๆ <laughs> ไปเรียนเคาน์เตอร์ริโอรุนะครับผม Ember Ember ไป พี่หนู เดี๋ยวหิวก่อน ยิ้มแรกว่ะ สวัสดีครับ โอ้ คุณคือผู้ท้าชิงเหรอ gym leader ของเรากำลังต่อสู้กับผู้ท้าชิงอีกคนนึง รอสักครู่นะ ระหว่างนี้คุณสามารถแวะไปที่โรงเรียนฝึกสอนเทรนเนอร์ของเราได้ ได้เลยนะฮะ โอ้ มันเหมือนภาคอื่น ภาคอื่นคือแบบเทรนเนอร์ไม่อยู่ เอ้ย หัวหน้ายิมไม่อยู่ อันนี้คือแบบกำลังสู้อยู่ ไม่ต้องห่วงว่าเป็นใครนะ น้องสาวเราแน่นอน มันรีบวิ่งมาก่อนเลย มันน่าจะใช่แน่นอนฮะ Quick Call อยู่ไหนวะที่ได้เมื่อกี้ นี่ไง กิฟต์ครับผม ขอบคุณครับลุง ให้ของดีมา อะทืบ โอ้โห อยากจะไฟเหรอ Ember ครับผม ล่วงฮะ สวัสดีครับ Ember ครับผม Ember ครับ Shadow Sneak เฮ้ย เป็นโปเกมอนผีเหรอ อนาคตได้เป็นโปเกมอนผีแน่เลย Tackle แทนท่า Splash Ember ครับ Ember ครับ Ember ครับผม Ember ครับ Ember ครับ Ember ผมติดชานะฮะ งานหยาบอะติดชา หมดไป300ค่าชา ค่ายาแก้ชา <laughs> 300 นั่นมัน Professor เท่าที่ผมจำหลังได้นี่น่าจะเป็น Professor จากภาค Diamond and Pearl นะ ใช่ไหม หรือคนใหม่ Getting are you oh Saiber นะรู้สึกว่าคุ้นเคยนะ เคยเจอในโปเกมอนภาค Diamond and Pearl ไง <laughs> แน่นอนนะครับ My โอ้ ดีเดนเพื่อนร่วมงานของฉันเล่าให้ฟัง ว่ามีเทรนเนอร์หน้าใหม่มาช่วยเขา อ๋อเหรอ ลืมไปเสียไหมฉันชื่อศาสตราจารย์โลวัน ชัดเลยรถศาสตราจารย์มาพร้อมเพลงประจำตัวของตัวเองเลย <laughs> ผมศึกษาเรื่องการวิวัฒนาการของโปเกมอนในภูมิภาคชินโอ ชัดเลยนะฮะ ว่าผมมาที่เซลริโตเพื่อที่ผมจะค้นพบนักเรียนที่นี่ โปเกมอนพวกนี้บรรจุของหายากในภูมิภาคชินโอ นะฮะ ฉันต้องจะเอากลับมันไปหลังจากที่บรรยายเสร็จแล้ว แต่นี่มาถึงนี้ Saiber น่าจะลองสักอันดูนะ ได้ครับ เลือกอันที่ชอบไปสิ พี่ลิงจากภูมิภาคชินโอ พจมะที่ไม่ยอมกลายร่าง แล้วสุดท้ายเต่าโดนในโต๊ด นี่เอาเต่าเอาเต่าเอาเต่าผมมีไฟแล้วเนี่ย โอ้ <coughs> ดูแลโปเกมอนตัวใหม่ของเธอให้ดีนะ Saiber ฉันอยากให้มันอยู่ต่อไปอีกแต่ต้องขึ้นเครื่องแล้ว นะ goodbye ขอให้โชคดีนะสำหรับอนาคต ได้เลยครับ โอ้ Saiber อย่างนั้นเหรอดีใจที่ได้พบอีกครั้งนะ อยากจะพบฉันรู้จักกับเรนลูกชายของฉัน เขาเพิ่งเข้าร่วมยิม challenge เหมือนคุณเลย ยินดีที่ได้รู้จักนะ Saiber พ่อของฉันเล่าว่าเขาเพิ่งมีลงทะเบียนเด็กไปสัก 2-3 คนนี่แหละเข้าโปเกมอนลีก คุณต้องเป็นหนึ่งในนั้นแน่นอน พ่อของฉันพาชมทั่วเมืองและเขากำลังมุ่งหน้าไปที่ยิม ฉันหวังว่าจะได้ท้าทายหัวหน้ายิม ใช่แล้วลูกเอ้ย เวลานี้ไม่ใช่เวลามาโอ้อวดนะ นี่คือเทรนเนอร์ที่เพิ่งผ่านทางมานะเขาอาจจะช่วยได้นิดหน่อยนะ อ๋อเหรอพ่อ ขอโทษที่ทำให้อับอายนะครับ ใช่แล้วเรื่องไร้สาระนั้นเอาไว้ก่อนนะ ตอนนี้นะฉันอยากรู้ว่านายจะแข็งแกร่งขึ้นไหนแค่ไหนในการสมัครเข้าร่วมโปเกมอนลีกนั้นไม่ใช่ความผิดพลาดอย่างแน่นอน ตอนนี้เนี่ยสงใจแล้วล่ะแล้วใช่ไหมล่ะ อ้าวโอเค เอาละที่นี่คือ Ambassador Gym ฉันเชื่อว่าคุณทราบอยู่แล้ว ที่นี่มีอะไร หลายอย่างนะ โอเคนะเราจะกลับบ้านแล้วเจอกัน โอ้ขอโทษนะเขาพูดมากไปหน่อยนะ เพราะงั้นเรามาสู้กันเถอะ ได้เลยครับ Let's battle versus Pokemon Trainer เล่น อีวุย Ember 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 ล่วงอะ เอาละผ่านแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเขาเปลี่ยนม่อนก่อนนะ เอาพืชออก เอาพืชใหม่ใส่ พืช starter โหดกว่าอยู่แล้ว อุ้ย น้องซูริมี่นะฮะ น้องซูริมี่ได้ pick up item ให้มาต้อง2ชิ้นน่ะ ของดีจริงๆ item take ได้ Escape Rope มาครับผม item take ได้ Repel มาครับผม ของดีเนี่ย ซูริมี่ อยากจะเอา5ตัวเลย แต่ว่า <laughs> ได้แค่นี้ก็พอแล้ว เอาล่ะผมเจอใหม่ใน part หน้าเราจะเข้าร่วมยิมกันครับผมวันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับผม เจอกันที่ไลฟ์ ติ๊กตอก ครับผมในช่วงเย็นนี้
ด้วยหัวใจ จากศูนย์จนถึง500,000คนที่เคยอยู่ข้างกาย แต่วันหนึ่งทุกอย่างเปลี่ยนไป อัลกอริทึมไม่เรียกชื่อเขาอีกต่อไปยอดที่ค่อยๆร่วงเหมือนฝนที่สาดกันแจ้งเตือนไม่ดังเหมือนเขาไม่มีค่า